ก็เราด่าเยอะไงตกลงก็ใช้เป๋าตังได้นะ เป๋าตังได้นะอ่ะแต่ว่านี่ ก่อนที่จะมาแถลงว่าเป๋าตังมันใช้ได้เนี่ยมันมีเอ๊ะไง ต่อมเอ๊ะทำงานไงมีหลายเอ๊ะฮะอันนี้เป็นต่อมเอ๊ะทำงานจากประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันและรู้ทันโลกออนไลน์นะฮะพอเขาถามว่าเนี่ยไอ้ แอปเป๋าตังเนี่ยนะมันได้รางวัลนะ ถูกไหมเพราะเป็นแอปซึ่งมีประสิทธิภาพนะฮะแล้วก็เป็นแอปซึ่งคนลงทะเบียนไว้เยอะแล้วไม่ต้องทำใหม่ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยไม่ต้องเสียอีกหมื่นกว่าล้าน ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะแถลงวันนี้นะไม่ได้ต้องสร้าง digital wallet ใหม่ซูเปอร์แอปอีกหมื่นกว่าล้านไม่ได้หรอกมันต้องเป็นแอปของรัฐบาลเพราะอันเก่ามันใช้ไม่ได้นะมันใช้ไม่ได้หรอกเป็นเครดิตลุงตู่แต่ นี่นะประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันบอกว่าอย่างนี้ฮะ เห็นกันแล้วล่ะ เขาต่อมเอ๊ะไงแสนสิริขายหุ้นกู้บนซุปเปอร์แอปเป๋าตังอ้าว เกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงมึงยังทำธุรกิจแต่พี่ว่าเขามึงไม่ได้นะเขาลาออกแล้วนะตอนนี้เขาไม่เกี่ยวนะอันนี้แถลงให้นะฮะเศรษฐุยเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับแสนสิริใดๆทั้งสิ้นนะฮะเขาลาออกแล้วเข้าใจไหมไม่เกี่ยวกันแต่อันนี้มันเป็นข่าวซึ่งบังเอิญกระดาษมันปลิวมาประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันปลิวมาแปะหน้าผมพอดีผมก็เลยอ่านไงเขาบอกซุปเปอร์แอปเป๋าตังเนี่ยแสนสิริขายหุ้นกู้บนซุปเปอร์แอปเป๋าตังนี่โฆษณาให้แสนสิริฟรีๆนะเขาก็เลยถามแล้วทำไมมึงไม่ใช้เป๋าตังอ้าว